เยี่ยมครับ <laughs> ก็ก็ดีดีมากคือตอนนี้คือเหมือนกับว่าคือก๊อฟอะเอ่อเอ่อก๊อฟจะขายทางออนไลน์อย่างเดียว แล้วก็คือคนก็จะแบบเข้ามาเยอะมากแล้วตอนนี้คือตัวแทนมามามาเต็มเลยครับคือตกใจมากเพราะว่าแบบเหมือนกับคือด้วยความที่แบบเหมือนอาจจะเพราะแบบของมันดีมั้งครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คือของเอ่อของมันมาจากเยอรมันด้วยครับคือก๊อฟ import ingredient อะไรพวกนี้มาจากเยอรมันแล้วมันคือ spider silk ที่แบบเคยเห็นป่ะเวลาแบบสมัยก่อนที่แบบคนเขาสมมติถ้าเขาทำหน้าอกใช่ปะเขาจะใส่ซิลิโคนเข้าไปบางคนก็แพ้แพ้เสร็จแล้วคราวเนี้ยเขาก็ฉีดตัว spider silk เข้าไปเพื่อเคลือบอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้หายแพ้คือถ้าใช้ถ้าใช้ Product NETZ ก็จะป้องกันการแพ้ไปด้วยแล้วก็รองรับจากประเทศเยอรมันด้วยครับ
ในอนาคตมีจะมีหน้าร้านไหมคะพี่กอล์ฟ
อืม หน้าร้านนะครับ หน้าร้านไม่แน่ใจนะฮะน่ารักเนี่ยก็
แหมพี่กอล์ฟนี่ตลกอ่ะตลกเฮฮาสินค้าตอนนี้ถึงขั้นแบบผลิตไม่ทันเลยไหมคะพี่กอล์ฟ
ก็ก็ผลิตมาแล้วครับก็ต้องขายให้ทันด้วยครับ <laughs> ก็ก็ก็ตอนนี้คือก็ผ